และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานบ้านและสวนนะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ ต้องบอกว่าดีใจมากนะคะ ที่บอนสีนะคะได้ขึ้นมาที่แบบห้างใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือ เติบโตขึ้นในทุกๆปีเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเซียนบอนสีคนไหนอยู่ในงานกันบ้างทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกัน
สวัสดีครับครูปอ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่
เมือง Impact Arena เมืองทองธานี Challenger
โอ้ มันมันเป็นครั้งแรกของบอนสีเปล่าที่เข้า
เอ่อในรอบสามปีหลังจากโควิดอะครับประมาณเกือบเกือบสามปีแล้วครับที่ไม่ได้เข้ามา
แล้วช่วงเนี้ย เอ่อคนที่ตาม noksport นะถามมาประจำว่า
ครับ
กระแส สีไหนตัวไหนเทรนไหนกำลังจะมาในปีหน้า
จริงๆตั้งแต่กลางๆปีมาแล้วก็เล่นโทนด่างแดงชมพูกัน
ครับ
ก็ไม้ตัวใหม่ๆทุกคนผสมได้หมดแล้วครับเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเล่นก็ผสมไม้ใหม่ได้สวยๆหลายท่าน แล้วก็ที่จะมากันก็ที่เห็นเล่นก็มีด่างแดงชมพู ทั่วไปแล้วก็จะมีด่างเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณด่างแดงชมพูขาวมีเหลืองตอนนี้ก็มีโทนเหลืองด่างเข้ามาบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็เริ่มมีบ้างครับ ก็เป็นคือไม้ใหม่ๆอ่ะค่อนข้างจะ
อืม
มีจำนวนน้อยราคาก็เลยค่อนข้างจะสูงนิดนึงไม้ที่มันมีจำนวนหน่อยก็ราคาก็จะซอฟต์ลงเล่นได้ครับผมตอนนี้เล่นได้ทุกตัว
อ๋อ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อแมวหรืออุรลัยจิรมงคลรัตน์นะคะ เป็นบรรณาธิการฝ่ายพรรณไม้และการเกษตรของสมาคมบ้านและสวนนะคะ แล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องการประกวดพรรณไม้ในงานบ้านและสวนแฟร์ ทุกครั้งที่เราจัดประกวดกันนะคะค่ะ
Almost instantaneous.
มองยังไงถึงนำบอนสีเข้ามาในงานนี้ครับ
โดยโดยส่วนตัวเดี๋ยวเล่าเล่าเล่าเรื่องราวก่อนที่มาจริงๆเรารู้จักกับทางสมาคมบอนสีมาเนี่ยเกือบสามสิบปีเพราะว่าเมื่อตอนช่วงยี่สิบกว่าปีที่แล้วที่เราจัดงานบ้านและสวนแฟร์ครั้งแรกของเราเลยนะคะที่ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยได้เชิญสมาคมมาจัดประกวดด้วยนะคะซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากแล้วครั้งนั้นเนี่ยเราได้ทำหนังสือให้กับสมาคมด้วยค่ะหนังสือต้นไม้นะคะสืบราชินีแห่งไม้ใบนะคะซึ่งเป็นส่วนของที่สมาคมตั้งใจอยากจะทำนะคะก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่า ทาง สมาคมเองเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามี มีการพัฒนาพันธุ์อะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็จะได้เห็นในวงการเนี่ยจะมีลูกไม้แปลกๆมามากมายนะคะก็ วงการบอนสีเองเนี่ยถือว่าเป็นวงการที่คลาสสิกนะคะถือว่าคลาสสิกมากเพราะว่าตอนนี้ณตอนนี้เนี่ยถึงสี่สิบปีแล้วนะคะที่ก่อตั้งสมาคมขึ้นมาแล้วก็มีบอนฝีมือคนไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายนักเล่นของคนไทยเองเนี่ยสามารถพัฒนาพันธุ์ให้สวยงามขึ้นเรื่อยๆนะคะถามว่าณณจุดนี้ทำไมถึง กลับมาหันประกวดบอนสีอีกครั้งหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าบอนสีเนี่ยมันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยไปแล้วอะค่ะเพราะว่าด้วยฝีมือความสามารถของคนไทยเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเทียบกับไปเปิดหนังสือเล่มเก่ากับเล่มใหม่ที่สมาคมเพิ่งทำไปกับเรานะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมื่อปีก่อนอะนะคะก็จะเห็นหน้าตาบอนเนี่ยเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็มีการพัฒนาสีรูปลักษณ์เฉดสีต่างๆรวมทั้งที่ฮอตมากก็คือบอนป้ายนะคะบอนป้ายที่ได้ราคาสูงมากนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าคิดว่าถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงขาลงของไม้ใบหลากหลายเลยนะคะแต่บอนสีของเรามันยังมีเอกลักษณ์แล้วมีสีสันมีความสวยงามอยู่นะคะขณะเดียวกันคนเล่นเองเนี่ยก็ยังมีการพัฒนาพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเราอยากอนุรักษ์ส่วนนี้เอาไว้นะคะมันเป็นความสามารถความโดดเด่นของคนไทยอย่าง
เห็นแล้วค่ะทุกคนเห็นแล้วหลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะสองคนนี้นะคะคนสำคัญเลยนะคะไปดูกันไปดูกันเพื่อน เฮียรานโอ้อันนี้ก็คือเฮียรานนะคะหลายๆคนรู้จักแน่นอนนะคะเป็นผู้จัดงานแล้วก็นี่เลย ด้วยพี่บำรุงเดี๋ยวคุยกับเฮียรานก่อนอย่าเพิ่งไปไหนเฮียรานเป็นไงบ้างคะมาจากระยองเลยใช่ไหมอืมโห
ครับครับมาจากระยองฮะ
เป็นไงวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ก็ก็อยากมาหา พรรคพวกคนที่เล่นบอนสีอยู่ด้วยกัน
เอ๊ะเฮียคะไอ้เรื่องที่แบบบอนไม่ค้ำใบอะไรเนี่ยเฮียเป็นคนคิดใช่ไหมคะอันเนี้ยใช่ไหม
คือตรงเนี้ยผมผมก็จะมองตลอดนะว่าทำยังไงก็ได้ให้ดึงเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาเข้ามาเข้าเข้ามาร่วมในส่วนการประกวด
อืม
ก็เลยกลายมามองว่าไอ้ตัวที่ไม่ต้องค้ำใบไม่ต้องเข้าลวดเนี่ยก็คือมันง่ายดี
อืม
ถ้าเรามั่นใจว่าไม้เราสวยสู้เขาได้เนี่ยถ้าไม่ต้องค้ำเนี่ยยกมาได้เลยฮะ ในการจัดของของของผมแต่ละครั้งนะฮะ ผมจะมุ่งเน้นไปที่ความสนุก แต่ส่วนที่อยากเห็นจริงๆคือการพัฒนา ทำยังไงให้ไม้ออกมา แข็งแรง โดยการที่ว่า ใส่จานรองเราไม้ก็อยู่ได้ยาวๆไงนะฮะทำยังไงก็ได้พัฒนาให้ทรงมันออกมาคอมแพค แล้วในส่วนในในงานของโคราชปีนี้เราจะเน้นไปที่สายพัฒนาโดยตรงเลย ถ้วยพระราชทานรุ่นแรกก็จะเป็นไม้ไม่เกินห้านิ้ว ไม่ต้องค้ำใบไม่ต้องเข้าลวดฮะตรงนี้ก็จะชิงถ้วยพระราชทานเลยส่วนไอ้ตัวไม่ค้ำใบ ก็จะเป็นไม้ด่างไม้ป้ายชิงถ้วยพระราชทานเหมือนกัน ส่วนไม้สายดั้งเดิมก็คือ ใบไทยใบกลมใบยาวที่ว่าสีเป็นสีทั่วไปก็ไปชิงถ้วยของสมาคมไป งานนี้ผมก็จะมีถ้วยทั้งหมดให้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบใบนะฮะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ผู้ช่วยนะคะพี่บำรุงนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็
อุ้ยวันนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่บำรุง
ก็วันนี้ทีมงานของพวกผมก็มีสวนเอ่อสินทุสะอาดอ่าสวนพิชยาแล้วก็มีอ่าสวนอะไรสวนประมาณสี่สวนก็ส่งไม้เข้าร่วมงานของ
อ๋อ อืม
บ้านและสวน ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ของพวกเราก็จะไปออกงานแทบทุกงานแหละก็คืออยากมีส่วนร่วม
อืม อืม อยากมีส่วนร่วมก็คือเน้นเข้าร่วม
อ่ารางวัลรางวัลก็ไปวัดกันหน้างานแต่ว่าเราเราก็ดีใจที่ว่าเราได้มางานขอให้
อ่าก็เรียกว่าเน้นเข้าร่วมไว้ก่อน
ให้มีที่ไหนที่ว่าเราสะดวกพวกเรา
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านนายกสมาคมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านนายกคะแบบช่วงนี้งานเยอะมากเลยท่านนายกมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ก็ช่วงนี้เราเข้าใจดีว่าทุกคนก็อยากจะผลักดันให้วงการบอนเราเนี่ย ไม่นิ่ง
อ
ต้องการเคืลื่อนไหว
ม
แล้วก็ ปีนี้ จนถึงสิ้นปีนี้งานก็ยังเบียดกันตลอดนะครับ
โอ้
เราก็อยากให้ทุกท่านที่มีศักยภาพในการเป็นเจ้าภาพอะครับ ก็สอดส่องดูหรือว่าหารือกันอยู่ในกลุ่มบอนสีนะครับตามกลุ่มต่างๆว่างานจะซ้อนกันไหมเราอยากให้งานเนี่ยทยอยกันไปนะครับเพราะว่า ต้องนึกว่า คนที่ส่งไม้ประกวดในสังคมเราเนี่ยมันมีอยู่กลุ่มเดียว ถ้าเราจัดงานชนกันเนี่ยมันก็จะลำบากคือทุกคนอยากไปช่วยงานหมด นะครับก็จะติดขัดแล้วปัญหาใหญ่คือ กรรมการชุดของสมาคมบอนสีเนี่ยเรามีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็อายุมาก แล้วถ้าไปทีๆท่านไม่มีเวลาพักนะครับ
อืม อ
เราก็พยายามจะสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่ปัญหาสำคัญก็คือเด็กรุ่นใหม่เขาก็ทำไม้ส่งไม้เขาก็ไม่อยากลงมาตัดสิน
ืม อืม อืม อืม
แล้วก็ ถ้าจะฝึกคนได้เร็วเนี่ยคนที่ลงไปฝึกตัดสินก็ต้องเคยทำไม้เขาก็จะรู้ว่าไม้แบบไหนจะตัดสินยังไง
อื
นะครับส่วนเด็กใหม่ก็ไม่ใช่ว่าฝึกไม่ได้แต่ว่าต้องใช้เวลาเรียนรู้
ม ใช้ประสบการณ์ใช้อะไรอีก
ครับประสบการณ์ประสบการณ์สำคัญ
อื
นะครับ
ม
ก็ขอฝากนะครับว่าวงการบอนสีเราตราบใดที่มีการประกวดนะครับก็จะไม่หยุดนิ่งนะครับตอนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์เพราะว่าหนังสือบอนสีสี่สิบสี่ทศวรรษสมาคมบอนสีเราตอนนี้พิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับผู้ที่สั่งจองเนี่ยเราก็จะส่งไปตามรายการสั่งจองนะครับ
ตอนนี้ อืม
แต่ว่าในจำนวนที่เราพิมพ์ขึ้นมาเราก็เผื่อสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะครับก็คอยพบกันเวลามีงานประกวดในที่ต่างๆนะครับก็อาจจะมีติดไป
อืม อืม
นะครับหรือติดต่อมาตามช่องทางของสมาคมนะครับก็อาจจะส่งไปให้ได้นะครับยินดีครับ
อื มโอเคค่ะถ้างั้นก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ต้องจัดสักเล่มแล้วเซเลบในงานค่ะสองท่านนี้เลยสวัสดีค่ะทุกคน
ครับ
สวัสดีค่
เป็นไงวันนี้
สวัสดีครับ
ะ
งานเป็นไงบ้างเซเลบในวงการของเรา
ก็คึกคักนะครับสำหรับไม้ประกวด
งานก็ใช่มีทั้งไม้บอนสีที่สวยๆที่ตัวที่ไม่เคยเห็นนะคะที่แบบ เออไม้ใหม่
ไม่ไม่
ระดับประเทศเลยที่แบบว่าหาชมได้ยากนะคะในงานนี้ก็มีแทบทุกตัวเลยที่เอามาร่วมแข่งขันกันและร่วมมาโชว์เนาะแล้วก็
อืม
เออร้านบอนสีนะคะรวมถึงร้านอื่นๆเราก็จัดร้านกันได้ดีมีไม้เยอะมากเลยค่ะ
อืม
น่าชื่นชมน่าเที่ยวมากเลยนะคะสำหรับงานนี้
เมื่อกี้เห็นถือถุง มาหิ้วอะไร
มีร้านเพื่อนมาด้วยซื้อของฝากไว้เต็มร้านแล้วค่ะตอนนี้
แล้วก็แล้วเนี่ยแล้วนี่มาทำอะไรคะมาเปิดร้าน
เอ่อหลงหลงทางมา
หลงทางใช่ไหม
ต้องเชียร์มาเชียร์มาเชียร์มาเชียร์
นี่ตอนนี้ตอนนี้มีไม้อะไรบ้างนะสวนพี่ตอนนี้ที่แบบ
ก็ด้านในอะครับจะเป็นไม้ประกวดเอ่อวันนี้จะเป็นเหมือนงานอารมณ์ประมาณงานครูบาอาจารย์เพราะว่าจะเป็นงานของสมาคมโดยตรงนะครับที่มาร่วมกับงานบ้านและสวนวันนี้ครับ
อ๋อจะมาคมโดยตรง อืม
ก็ส่วนใหญ่ที่ไม้จะมีก็จะเป็นไม้เก่าไม้ใหม่ยุคคลาสสิกมีผสมกันหมดเลยแล้วก็กรรมการตัดสินจะเป็นเอ่อรุ่นเอ่อ เอ่อรุ่นอาจารย์
อาจารย์
ปรมาจารย์เลย
ใช่ปรมาจารย์
อาจารย์ใช่
<laughs> เรียกว่า
ว่าอย่างนั้นก็ได้ใช่ครับ
ปรมาจารย์บอนสี
เออชื่อสวนอะไรนะ
เอ่อพัดพงศ์วันศรีครับ
แล้วพี่ล่ะคะชื่อสวนอะไร
ส่วนเอ่อสิริพันธ์บอนสีชื่อเฟซเอ่ออ๋อสิริพนาภิรัตน์ค่ะติดตามได้ค่ะไม้ไรไอเทม
บอกได้เลยติดตามได้เลยนะ เซเลบทั้งคู่เลยยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ครับผม
วันนี้มาส่งกี่ต้นน้องปูน
ค่ะ วันนี้มีมาสี่ต้นค่ะ จากสุราษฎร์ธานีนะคะ มาไกลมาไกล
ทำไม ทำไมถึงอยากจะมางานนี้
อ๋อ ก็มันเป็นอีกมิติหนึ่งนะคะ อันนี้งานยิ่งใหญ่อยู่ เพราะว่าเป็นงานของบ้านและสวน ซึ่งก็จะทราบว่ามันจะมี ปกติเขาเวลาจัดบ้านและสวนเนี่ยมันจะมีหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น อ่า ศูนย์รวมของความหลากหลาย ก็เลยมาดูมาชมงาน เน้น เน้นมา มาชมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วก็เลย อ่า ไม่ให้เสียก็ถือไม้ติด ถือบอนติดไม้ติดมือมาร่วมงานด้วยอะค่ะ
เห็นว่าเร็วๆนี้จะมีงานอีกหรือเปล่าสุราษฎร์
อ๋อค่ะ ก็เป็นปีหน้าแน่นอนค่ะ ครั้งที่สองเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
อ่าตอนนี้ก็มีการส่งมอบอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอ่าชนมือชนมือนิดหนึ่ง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 
ชนมือชนมือชนมือ โอเคอ่ะ
อะไรครับอะไรครับ
สวัสดีครับนี่เจอกันอีกแล้วนะครับกับบรรยากาศแอร์เย็นๆในห้องอุณหภูมิที่เย็นสบายใช่ไหม
อ่า
<laughs> นะครับ นี่ครับส่งมอบครับแดงอินโดครับผมนี
อ่าราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
่ชนมือ ชนมือชนมือ
ราคาเท่าไหร่
เอ่อสงวนราคาต้นนี้นะครับอยู่ที่
บอกได้ไหม
ห้าสิบ เค ครับนี่ห้าสิบ
โอ
เค
้
นะครับเปิดตัวอยู่ที่ ห้าสิบ เค ได้อินโดนะครับ
ครับ
ที่จริงตอนนี้ก็มีคิวจองเข้ามาเยอะนะครับแต่เราก็ทยอยส่งให้ ลูกค้าที่จองเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะครับขอบคุณยังไงก็ต้องขอบคุณทางทีมงานสถานที่นะครับที่ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้เราได้มีการมาพบปะพูดคุยแล้วก็ที่สำคัญได้เอาไม้มาชนมือนี่
เออ
เนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกชนมือเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกชนมือชนมือ
อ่าโอเคอ่าอ่าส่งมอบส่งมอบไปส่งมอบโอเค
ส่งมอบส่งมอบชนมือครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับฝากติดตามแดงอินโดนะครับ ที่ต้นนี้นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับที่สวนลุงดำนะครับถ้าใครอยากไปเห็นตัวจริงนะครับนี่ที่สวนลุงดำนะครับแห่งโซนภาคตะวันออกของเรานะครับแล้วก็ถือว่าวันนี้ส่งมอบกันอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการใครสนใจที่จะได้นะครับแดงอินโดสวยๆฝากติดตามที่สวนลุงดำนะครับ
จันทบุรี
จันทบุรีลุงล้อใช่ไหม
<laughs> ลุงล้อลุงล้อ
<laughs> นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพิเชษฐ์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายๆคนต้องรู้จักก็คือชายชน
ครับสด
นะฮะ เดี๋ยวเรามาถามเลยดีกว่าว่ากระแส บอนสีปีหน้า
ครับ
จะเป็นอย่างไรบ้างอะไรจะมาในมุมมองของคุณพิเชษฐ์
ครับผม ก็มันก็แน่นอนครับต้องเป็นไม้ด่างครับไม้ด่างไม้ป้ายอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าอ่าให้สีสันที่มันแปลกกว่าเดิมที่เรามีอาจจะเป็นอ่าด่างเขียวเหลืองเขียวขาว อ่าอะไรแล้วแต่ให้มันให้มันแปลกจากในเทรนปีนี้ครับมันก็จะอยู่ได้และอีกอีกเทรนนึงก็คือจะเป็นพวก ไม้สีที่ว่าสามารถที่ว่าเล่นประกวดได้ไม้สีพื้นๆอย่างเงี้ยครับไม้ฟอร์มดีๆไม้ ใบใหญ่แข็งแรงสำหรับไม้ประกวดเนี่ยผมว่าน่าจะมาเพราะว่าคนประกวด ช่วงหลังนี้มาก็ปริมาณคนประกวดเข้าส่งประกวดเยอะขึ้น
ครับ
ครับผม
ช่วงนี้ งานมันจัดเยอะมาก
ครับ
มองอย่างไรบ้างครับคุณพิเชษฐ์
ก็ ก็ดีนะครับส่วนใหญ่งานที่เขาจัดเนี่ยก็กระจายไปตามภาคต่างๆอย่างงานล่าสุดก็ทางใต้ใช่ไหมครับมีทางใต้ทางเดี๋ยวจะมีทางเหนืออีสานก็จะมีครับก็คือจะทำให้กลุ่มคนเล่นเนี่ยหลากหลายขึ้นแล้วคนที่ส่งงานเข้าประกวดก็จะบางบางท่านมันไกลครับ ก็เลยก็หาเป็นพวกสนามต่างจังหวัดเนี้ยมันก็โอเคครับ
และช่วงนี้การจดชื่อไม้ใหม่อะครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้นะครับการจดชื่อไม้ใหม่ก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆครับก็ในเดือน ล่าสุดเดือนตุลาคมเนี่ยครับมีทั้งหมด แปดสิบกว่าต้นนะครับที่จดทะเบียนไว้ นะครับก็ การจดชื่อก็ไม่ยากครับก็คือเอาต้นสมมติว่าเป็นต้นแบบนี้เราก็หาต้นที่มันโตเต็มที่เราจะนายทะเบียนเขาจะมองดูลักษณะก้านใบ เส้นสีทุกอย่างครับลงในรายละเอียดในใบที่ว่าเราจดทะเบียนไว้ หลักการคือมีต้นใหญ่แล้วมีต้นเล็กที่เราสามารถเราทำการขยายพันธุ์แล้วนะครับ มาให้เราดูคราวนี้ก็จดได้แล้วครับ
ครับ
ครับผม
ปัญหามันเจออะไรบ้างครับของเรื่องการจดทะเบียน
ตอนนี้ก็คือบางท่านนะเอาไม้มาที่มันโตไม่เต็มที่มาครับเราบางทีเราดูรายละเอียดไปเงี้ย เอ่อมันยังไม่ครบเท่าไหร่ก็เลยต้องต้องให้เขากลับไปเลี้ยงก่อนสักสักเดือนหรือสองเดือนนะครับ
ครับ
แค่นี้ปัญหาก็ไม่ เอ่อก็มีประมาณแค่นี้ครับการจดทะเบียน
โอเคขอบคุณคร
ครับผม คัรับผม
บ
And I've been dreaming all.
ค่ะวันนี้ก็ได้เราได้ทราบผลการประกวดบอนสีแล้วนะคะสำหรับต้นที่ได้ยอดเยี่ยมวันนี้นะคะชื่อว่ารัตนเทพเป็นบอนใบไทยนะคะ ถามว่าทำไมถึงได้ ถ้าดูจากโดยภาพรวมนะคะหลายๆคนจะเห็นว่าใบเขาใหญ่นะคะแล้วก็แข็งแรงก้านใหญ่นะคะแล้วก็สีสันสะดุดตาอีกอย่างหนึ่งคือสีพื้นเขาเนี่ยสีแดงนะคะแต่เขามีเม็ด จะเห็นไหมคะเม็ดเม็ดบนใบเนี่ย ตัดกับสี สีพื้นนะคะมันจะสะดุดตาแล้วก็เป็นลวดลายที่แบบมองแล้วรู้สึกว่า เม็ดเม็ดบนใบเนี่ยมันเด้งขึ้นมาค่ะ ที่สำคัญคือความแข็งแรงของเขาในในในความรู้สึกนะคะความแข็งแรงของเขาแล้วก็ก้านใบแล้วก็รวมทั้ง องค์ประกอบภาพรวมเนี่ยฟอร์มต้นเนี่ยดูดีมากเลยนะคะถ้าถ้ามองจาก top view อ่ะจะสวยมากนะคะ ก็อันนี้เป็นการตัดสินที่กรรมการแต่ละท่านลงความเห็นกันนะคะ ว่าต้นนี้สมบูรณ์ที่สุดนะคะค่ะ
หนึ่งสองสาม
ทุกคนคะนี่เลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบอนสีเราเนี่ยไปถึงต่างชาติเลยนะทุกคน อันนี้จากประเทศอะไรคะ
จีนค่ะ
จีนใช่ไหมคะ
ประเทศจีน
อยากให้พี่ถามความรู้สึกหน่อยว่า ทำไมถึงได้ชื่นชอบบอนสี ลองถาม
อ๋อได้ค่ะ为什么姐姐会喜欢这个这些？
呃，因为我喜欢有颜色的东西，然后这个彩玉是我看到过的所有的颜色最丰富的。
อืม
คุณแอนนาเขาอะชอบ ไม้ไม้ที่เป็นสีอยู่แล้วอะค่ะแล้วพอดีว่าบอนสีอะจะมีสีหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเขาอะชอบ
อืม แล้วไปงานประกวดบอนสีแบบเนี้ยบ่อยไหมคะ
平时姐姐有没有去这个บอนสี比赛的？
这个品种吗？
对，
我有去过 Homa 的比赛，然后有就是那个呃锦叶的那个比赛，
几叶อ๋อ
去过那个菊菊锦的比赛，有去过呃仙人球 Gymno 的比赛。这个我刚刚才开始喜欢这个，所以还没有开始来过这个的比赛。
ค่ะคุณแอนนาเคยไปงานของระยองอะค่ะที่เป็นบุษราคัม
อ๋ออ๋ออ๋องานระยองที่ปรึกษาระยองแล้วนะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านั้นจะเป็นของยิมโนทั้งนั้นเลยค่ะยังไม่เคยมางานบอนสี
อืม ของไทย
ที่นี่ที่แรกค่ะ
อ๋อ ก็คือประทับใจเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ
เออชอบต้นไหน มีต้นไหนไหม
姐姐喜欢哪一颗？
我喜欢这一颗，
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมชอบต้นนี้ใช่ไหมอ๋อ
<laughs> 像仙女一样的一颗。
คือคุณคุณแอนนาเขาชอบเป็นสีสันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำไม
ชอบ
ชอบเป็น
ถึงชอบสีนี้ล่ะ
สีสัน
มันหวานใช่ไหมความเป็นผู้หญิง
สีหวาน <laughs>
สีหวานความเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อ่า
ก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ความสนใจกับบอนสี thank you ส่งมอบกันเลยในงานนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่หนึ่งด้วยใช่ไหมคะอันนี้อ๋อที่หนึ่งด้วยโอ้ยฟังไม่ไหวนะเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าแบบได้รางวัลได้โอ้โหได้ทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับส่งมอบเลยครับ เอ่อ
ราคาเท่าไหร่บอกได้ไหม อ่าบอกได้
บอกได้ใช่ไหมสิบเค สิบ เค
สิบ เค
สิบ เค ครับ สิบเค
my god เออชื่ออะไรชื่อต้นอะไรคะ
สิบเค เอ่อมหาเศรษฐีครับ
มหาเศรษฐีเออปังไม่ไหว
ได้ประเภทไม้ด่างไม้ป้ายครับ
นะเวทไม้ด่างอ่าเลิศเลิศ เลิศ
Thank you ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ thank you thank you.